ไม่เอานะ แรงอีก ถ้าอยากได้ฟัน เธอจะต้องนวดฉันให้นิ่มกว่านี้
ขอโทษค่ะพอดีว่าฉันนวดมาทั้งวันแล้วมือเจ็บไปหมด
ไม่มีอะไรแย่เท่าตอนพนักงานบ่นกับเราแล้ว
โอ้ไงเด็กๆแม่ต้องขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> โอ้
เอเกธาดูไม่ได้เลยนะ
ฉันรู้ว่าชีวิตไม่ได้ง่ายตลอดเวลาแต่นี่ก็ยากไป
เธอมองเข้าไปในไข่ของฉันและฟังไว้นะถ้าเป็นไข่ที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อแผงของเธอวันหนึ่งเธอจะมีฟันมากพอที่จะซื้อตู้เย็นในฝันของเราได้เธอจะร้าวตอนนี้ไม่ได้เธอต้องมองโลกให้สดใสดังไข่ดาวสุดสวย
โอ้ยโยโกะเธอพูดถูกฉันรักเธอ เวลาหมดแล้วเกลียดที่ต้องไหลไปมาแต่ฉันต้องรีบไปทำอีกงานแล้วล่ะก่อนจะโดนใครมาเสียบแทน
ฝ่ายบริหารรู้สึกว่ามีช่วงพักดื่มกาแฟมากเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นกาแฟทุกถุงจะถูกเชิญออกโดยไม่จ่ายเงิน ยังไม่มีอาหารไหนสมัครขับรถยก ประการนี้จะบอกว่ายังไม่ใช่อย่างที่คุณคิด อาหารที่ใช้เครื่องจักรกลหนักต้องเสี่ยงต่อการถูกลอก
มันกำลังฉีกฉันเป็นชิ้นชิ้น
ฉันช่วยเอง
เธอร้าวแล้ว เวรทีนี้ฉันก็ต้องหาสักคนมาทำงานแทนพวกนาย นายไปทำ
ไม่ได้โปรดคุณซอสบาร์บีคิวรมควันฉันยังทำงานได้
ขอโทษนะแต่ถ้าฉันไม่ทำตามกฎจูเลียสก็จะหาคนมาแทนฉันเหมือนกัน
กลับมาบ้านเร็วจังเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆก็ปวดท้องจี๊ดๆงั้นเหรอ
ได้ยินได้ไหมเอเกตายกโก ไม่นะ ครอบครัวของฉันตายหมดแล้ว ตายหมดเลย